โอ้โหเยี่ยมครับ เยี่ยมนะฮะ คนสองเล สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้เราจะไปยิงปลากันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก่อนไปยิงปลาเนี่ยผมจะขออนุญาต ไปให้ข้าวไก่ที่เล้าไก่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้พา เพื่อนๆไปดูเล้าไก่ผมด้วยนะครับ ก่อนไปเข้าหมายยิงปลาเดี๋ยวเราแวะไปแป๊บหนึ่งนะครับผม สำหรับท่านไหนที่กดติดตามกันไปแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเคครับพร้อมแล้วออกเดินทาง ไป ไก่ผมก็จะปล่อยไว้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ จะปล่อยไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็จะขังไว้นะ พวกที่แบบว่า เกรดต่ำๆหน่อยเนี่ย <laughs> ผมก็จะปล่อยไว้นะครับ พวกที่ผมชอบหรือว่าเกรดดีๆผมก็จะเก็บไว้ก่อน <laughs> นี่ครับผมข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ซุ้มเลี้ยงนะครับ นี่ นี่ครับอันนี้คือสังเวียน อันนี้เป็นสังเวียนซ้อมไก่นะเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนนะครับย้ำว่าเมื่อก่อน <laughs> นี่ครับไม่ได้ทำความสะอาดเลยครับช่วงนี้ นี่คือสังเวียนซ้อมไก่นะ ส่วนนู่นก็จะเป็นที่ปล่อยไก่รุ่นนะครับคือไก่พวกนี้ไก่พวกนี้ที่ปล่อยอยู่ข้างนอกเนี้ยเดี๋ยวกลางคืนมันก็จะไปนอนในเล้านู้นนะครับ แล้ว นี่จะเป็นเล้าผสมนะครับ เนี่ย นี่จะเป็นเล้าผสมนะ อันนี้จะเป็นเล้าผสมนะครับผมเนี่ย ผมก็จะคัดพ่อพันธุ์ที่ชนะมาเองบ้างซื้อมาบ้างแม่พันธุ์อะไรเงี้ยอ้าว มีลูกไก่มีลูกเจี๊ยบออกนะครับเนี่ยไม่ได้ดูเลย นี่ออกมาวิ่งข้างนอกแล้วมีลูกเจี๊ยบออกครับ นี่ครับ โอ้มีลูกเจี๊ยบนะครับกี่ตัววะ 4 5 ตัว5 ตัวโอ้กำลังน่ารักเลยฮะ ตอนนั้นพอตัวเมียมันฟักผมก็จะเอาถุงครอบเอาไว้นะครับใส่น้ำใส่อาหารไว้แล้วก็ ตัวผู้จะไปกวนมันนะฮะ ก็ออกลูกแล้ว <laughs> เยี่ยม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 ชุดนี้ ทุบหลังเน้นๆนะชุดนี้ เน้นทุบหลังนะ นิดนึงนะ อุ้ย เตะไก่ให้ชมนิดนึงอุ้ยนี่ต้องตีอย่างนี้ ไก่มันติดสุ่มอยู่นะผมไม่ได้เลี้ยงนะครับ ไก่ครอบสุ่มทิ้งไว้เอามาออกกำลังกายนี่ นี่ ให้หลังหักนะ ลูกเข้าปีกนี่จะตีได้ป่ะ โอ้กลัวกลัว อุ้ย เฮียตีอุ้ยตีแต่ละทีโอ้โห โอ้ยกระดูกแทบหลุด อุ้ยอุ้ย แพ้เลยมั้งเนี่ย แพ้เลย อุ้ยตาย ปลานิลเป็นฝูงเลยนะแต่ตัวไม่ค่อยโตนะ ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ มันหลายตัวนะแต่ตัวไม่ค่อยโต เดี๋ยวรอก่อนนะรอตัวโตๆมาก่อนนะ <laughs> จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะเพราะอยู่ใกล้ถนนใหญ่นะ แต่ตัวเล็กเริ่มมาตัวใหญ่เดี๋ยวมันก็ต้องตามมานะผมว่า <laughs> ต้องรอลุ้นครับรอลุ้น ดูโดนป่ะนะน่าจะโดนอยู่นะ เห็นเชือกวิ่งนะน่าจะโดนอยู่ โดนครับโดน ตัวไม่โตแต่ดิ้นจังเลย <laughs> มันแข็งแรงมากอะ ใส่ปลาเกลือครับใส่ปลาเกลือ นี่ขนาดคัดแล้วนะครับเนี่ย นะครับผม เดี๋ยวปลาไปเก็บก่อนนะ ลงไปแล้วเสียดาย โดนแล้ว อ้าว ลากเขายากเลย ไฟกำลังทอดครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวสวยอยู่ครับ โอเคเอาปลาไปเก็บก่อนนะ อ้าวหลุด โอ้โหบัดซบ เฮ้ยเฮ้ยหลุดเฉยเลย โอ้ นี่ครับผม เนี่ยปลาวันนี้3ตัวนะครับ3แต้ม หาแค่พอกินนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ทำปลามาเสร็จแล้วนะครับนี่ครับปลานิลนะครับ3ตัวนะครับนี่ฮะ ปลานิล3ตัวแล้วนี่เครื่องปรุงครับ นี่ครับเครื่องปรุง วันนี้เราจะทำเมนู ปลานิลต้มส้มใบชะมวงนะครับ <laughs> นี่ฮะ นี่ครับน้ำเดือดแล้วนะนี่น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ พอน้ำเดือดเราก็จะเริ่มเดือดเราก็จะใส่นี่ครับตะไคร้ไปก่อนนะครับตะไคร้ทุบนะครับนี่ครับ อันนี้คือตะไคร้ทุบนะครับผมใส่ตะไคร้ทุบลงไปก่อนนะฮะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะครับกระเทียมผ่านะฮะนี่ฮะ ใส่กระเทียมลงไปนะครับนี่ครับ ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่หอมแดงนะครับหอมแดงผ่าซีกนะฮะนี่ครับ แล้วก็ใส่ขมิ้นนะฮะขมิ้นลงไปหน่อยนะฮะ เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับผม นี่ฮะ เราก็รอให้น้ำเดือดอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ น้ำเดือดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็ใส่ปลาไปเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราใส่ปลาลงไปเลยนะ นี่ครับใส่ปลาลงไปเลยครับ ปลาใส่ไปแล้วไม่ต้องคนนะครับ นี่ใส่ปลาลงไปแล้วนะครับ แล้วก็รอให้มันเดือดนะฮะ น้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ เราก็ใส่ใบชะมวงลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ใบชะมวงลงไปเลยนะ ใบชะมวงเรามีน้อยนะครับวันนี้ไม่รู้จะเปรี้ยวหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยเตรียมมะนาวไว้สำรองด้วยนะ <laughs> ใส่ใบชะมวงลงไปนะครับ แล้วก็ นี่ครับอันนี้คือซุปก้อนนะครับ ใส่ซุปก้อนลงไปนะครับ แล้วก็ เกลือครับนี่ครับเกลือ ใส่เกลือลงไป โอ้หอมเลยครับ กลิ่นมาแล้ว <laughs> กลิ่นเริ่มมา น้ำลายเริ่มไหลแล้ว <laughs> เริ่มหอมแล้วนะครับ นี่ฮะ วันนี้ครับตามด้วยลูกโดดครับ นี่ครับ ลูกโดดกับพริกสดครับ พริกขี้หนูสดนะครับ นี่เราก็มาชิมรสชาติกันดูหน่อยนะ ขอเติมเปรี้ยวอีกนิดนึงขอเติมเปรี้ยวอีกนิดนึง นี่นะครับมะนาว ใส่ลงไปเลยครับ ส้มๆมันต้องติดเปรี้ยวนะ เดี๋ยวลองชิมดูใหม่อีกรอบ โอ้โหเยี่ยมครับ เยี่ยมแล้วฮะ นี่ครับ ไปเดี๋ยวแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยนะ นี่ปิดแก๊สเลย นี่ครับผม ปลานิลต้มส้มใบชะมวงนะครับ นี่ฮะ ใบชะมวงบังปลาหมดเลย นี่ครับ ปลานิลต้มส้มใบชะมวง รสชาติแซ่บมากนะครับผม โอเคครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คนสองเลสวัสดีครับ เยี่ยม